กรรมและผลของการกระทำนั้นนะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสให้เรานั้น ได้รู้นะเกี่ยวกับกรรม คือสิ่งที่เราควรรู้นะครับ เบื้องต้นเกี่ยวกับกรรม ดังที่ท่านตรัสเอาไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำ ซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ภิกษุทั้งหลายเหตุเกิดนิทานสัมภวะแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายเหตุเกิดแห่งกรรมทั้งหลายคือผัสสะ ภิกษุทั้งหลายความมีประมาณต่างๆเวมัตตตา แห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายกรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ ภิกษุทั้งหลายวิบากแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายเรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่างคือ วิบากในทิฏฐธรรมคือทันควัน หรือว่าวิบากในอุปปัชชะคือในเวลาต่อมา หรือว่าวิบากในอปรปริยายะ คือในเวลาต่อมาอีก ภิกษุทั้งหลายความดับแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ อริยมรรคมีองค์แปดนี้นั่นเองเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม คือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ นะซึ่งโดยรวมแล้วนะครับก็เจตนานี้ก็เป็นกรรมนะครับเพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วก็ย่อมกระทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ และเหตุที่ทำให้เกิดเจตนาด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนี้นะครับก็คือผัสสะนั่นเองและเมื่อผัสสะแล้วความมีประมาณต่างๆของกรรมทั้งหลายก็เกิดขึ้น ไม่ว่าจะนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มนุษย์หรือเทวดา และการส่งผลของกรรมทั้งหลายนะครับก็มีอยู่สามประการด้วยกันก็คือ ทันควันในเวลาต่อมาและก็ในเวลาต่อมาอีก ส่วนการที่เราจะดับกรรมนะเพื่อไม่ให้กรรมนั้นส่งผลนะก็คือ ต้องดับผัสสะ และข้อปฏิบัติที่จะนำไปสู่การดับผัสสะเนี่ยนะครับก็คืออริยมรรคมีองค์แปดอันได้แก่ความเห็นชอบความดำริชอบการพูดจาชอบการงานชอบอาชีพชอบความเพียรชอบความระลึกชอบและก็ความตั้งใจมั่นชอบนั่นเอง และอีกประสูตรหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องกรรมและผลของกรรมนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่ากายนี้เป็นกรรมเก่า อย่างที่ท่านตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายกายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย และทั้งไม่ใช่ของบุคคลเหล่าอื่น ภิกษุทั้งหลายกรรมเก่าคือกายนี้อันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เป็นสิ่งที่ปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีของกายนั้น อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียวดังนี้ว่า ด้วยอาการอย่างนี้ เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ข้อนี้ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ แห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณเป็นต้น เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แล ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า กายนี้คือกรรมเก่า ตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี้ก็คือกรรมเก่าที่เป็นวิบากหรือเป็นกรรมที่เราได้สร้างเอาไว้แล้ว ปัจจุบันนี้เมื่อเรามาเกิดเป็นมนุษย์เราจึงได้กายนี้เพราะวิบากหรือกรรมเก่านั่นเองนะครับบางคนนั้นก็อาจจะเกิดมาร่ำรวยเกิดมาดีเกิดมายากจนหรือเกิดมาอายุสั้นเกิดมาอายุยืนซึ่งการที่เราเกิดมาแตกต่างกันอย่างนี้นะครับก็เพราะเรานั้นสร้างเหตุปัจจัยที่แตกต่างกัน อย่างเช่นบางคนนั้นก็อาจจะทำศีลห้าที่บริบูรณ์รักษาศีลห้าที่บริบูรณ์อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในเรื่องของศีลห้าว่า ปาณาติปาตาเวรมณีเธอนั้นละปาณาติบาตเว้นขาดจากปาณาติบาตคือฆ่าสัตว์วางท่อนไม้และวางสัตราเสียแล้วมีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณาหวังประโยชน์เกื้อกูลในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ อทินนาทานาเวรมณีเธอนั้นละอทินนาทานเว้นขาดจากอทินนาทานคือลักทรัพย์ถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้วหวังอยู่แต่ของที่เขาให้ ไม่เป็นขโมยมีตนเป็นคนสะอาดเป็นอยู่ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีเธอนั้นละการประพฤติผิดในกามเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามคือเว้นขาดจากการประพฤติผิด ในหญิงซึ่งมารดารักษา บิดารักษาพี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษาอันธรรมรักษาเป็นหญิงมีสามี หญิงอยู่ในสินไหม โดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ ด้วยการคล้องพวงมาลัย ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น มุสาวาทาเวรมณี เธอนั้นละมุสาวาท เว้นขาดจากมุสาวาท พูดแต่ความจริง รักษาความสัตย์ มั่นคงในคำพูด มีคำพูดควรเชื่อถือได้ ไม่แกล้งกล่าวให้ผิดต่อโลก สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณี เธอนั้นเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี่ก็คือศีลห้านะครับ อย่างที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ การที่เรานั้นเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์นั้นก็จะทำให้อายุยืน ส่วนคนที่ไม่ลักทรัพย์ก็จะเป็นเหตุให้ไม่เสื่อมทรัพย์ ส่วนคนที่ไม่ประพฤติผิดในกามก็จะไม่ก่อเวรด้วยศัตรู คนที่ไม่พูดโกหกก็จะไม่ถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง และคนที่ไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนั้นนะครับ ก็จะเป็นเหตุให้ไม่เป็นบ้า ส่วนถ้าทำผิดศีลห้านะครับ ทำให้มากแล้ว ทำให้เจริญแล้ว ก็วิบากก็อาจจะนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ และศีลห้านี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ยังตรัสอีกว่าเป็นมหาทาน อย่างที่ท่านตรัสในเรื่องของทานที่จัดว่าเป็นมหาทานเอาไว้อย่างนี้นะครับ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในกรณีนี้ ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวก เว้นขาดจากปาณาติบาตแล้ว ย่อมชื่อว่าให้อภัยทาน อเวรทาน อภยาปัจฉทาน แก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณ ครั้นให้อภัยทาน อเวรทาน อภยาปัจฉทาน แก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน อันไม่มีประมาณ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานชั้นปฐม เป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ เป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณ ไม่ถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบัน และจะไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคต อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน ภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นท่อทานแห่งบุญ เป็นที่ไหลออกแห่งกุศล นำมาซึ่งสุข เป็นไปเพื่อยอดสุดอันดี มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขอันพึงปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ และในกรณีศีลห้าอีกสี่ข้อที่เหลือนะครับ ก็คือการเว้นขาดจากอทินนาทาน การลักทรัพย์ การเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร การประพฤติผิดในกาม การเว้นขาดจากมุสาวาท การพูดโกหก และการเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ท่านก็ได้ตรัสอย่างเดียวกัน ภิกษุทั้งหลาย ทานห้าประการนี้แล เป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ เป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณ ไม่ถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบัน และจะไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคต อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน และนอกจากศีลห้าแล้วนะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ยังได้ตรัสไปถึงอกุศลกรรมบถสิบและกุศลกรรมบถสิบด้วยนะครับ ซึ่งกุศลกรรมบถสิบนั้นนะครับ ก็คือการทำกายทำวาจาและทำใจให้สะอาด อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสกับท่านจุนทะว่า จุนทะความสะอาดทางกายมีสามอย่าง ความสะอาดทางวาจามีสี่อย่าง ความสะอาดทางใจมีสามอย่าง จุนทะความสะอาดทางกายมีสามอย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า หนึ่ง บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละการทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้ วางสาตรา มีความละอาย ถึงความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายอยู่ สอง ละการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ ไม่ถือเอาทรัพย์และอุปกรณ์แห่งทรัพย์ อันเจ้าของไม่ได้ให้ ในบ้านก็ดี ในป่าก็ดี ด้วยอาการแห่งขโมย สาม ละการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม คือเว้นขาดจากการประพฤติผิด ในหญิงซึ่งมารดารักษา บิดารักษา พี่น้องชาย พี่น้องหญิง หรือญาติรักษา อันธรรมรักษา เป็นหญิงมีสามี หญิงอยู่ในสินไหม โดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ ด้วยการคล้องมาลัย ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น จุนทะอย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางกายสามอย่าง จุนทะความสะอาดทางวาจามีสี่อย่าง นั้นเป็นอย่างไรเล่า หนึ่ง บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละมุสาวาทเว้นขาดจากมุสาวาท ไปสู่สภาก็ดีไปสู่บริษัทก็ดีไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดีไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดีไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดี อันเขานำไปเป็นพยานถามว่า บุรุษผู้เจริญท่านรู้อย่างไร ท่านจงกล่าวไปอย่างนั้นดังนี้ บุรุษนั้นเมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่าไม่รู้ เมื่อรู้ก็กล่าวว่ารู้เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าไม่เห็นเมื่อเห็นก็กล่าวว่าเห็น เพราะเหตุตนเองเพราะเหตุผู้อื่นหรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรไรๆก็ไม่เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ สอง ละคำส่อเสียดเว้นขาดจากการส่อเสียด ได้ฟังจากฝ่ายนี้แล้วไม่เก็บไปบอกฝ่ายนู้นเพื่อแตกจากฝ่ายนี้ หรือได้ฟังจากฝ่ายนู้นแล้วไม่เก็บมาบอกฝ่ายนี้เพื่อแตกจากฝ่ายนู้น แต่จะสมานคนที่แตกกันแล้ว ให้กลับพร้อมเพรียงกันอุดหนุนคนที่พร้อมเพรียงกันอยู่ ให้พร้อมเพรียงกันยิ่งขึ้นเป็นคนชอบในการพร้อมเพรียง เป็นคนยินดีในการพร้อมเพรียงเป็นคนพอใจในการพร้อมเพรียงกล่าวแต่วาจาที่ทำให้พร้อมเพรียงกัน สาม ละการกล่าวคำหยาบเสียเว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบกล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษสนอโสดให้เกิดความรักเป็นคำฟูใจเป็นคำสุภาพที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นที่ใคร่ที่พอใจของมหาชน กล่าวแต่วาจาเช่นนั้นอยู่ สี่ ละคำพูดเพ้อเจ้อเว้นขาดจากคำพูดเพ้อเจ้อ กล่าวแต่ในเวลาอันสมควรกล่าวแต่คำจริงเป็นประโยชน์เป็นธรรมเป็นวินัยกล่าวแต่วาจาที่มีที่ตั้งมีหลักฐานที่อ้างอิงมีเวลาจบประกอบด้วยประโยชน์สมควรแก่เวลา จุนทะอย่างนี้แลเป็นความสะอาดทางวาจาสี่อย่าง จุนทะความสะอาดทางใจมีสามอย่างเป็นอย่างไรเล่า หนึ่ง บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชฌา คือเป็นผู้ไม่โลภเพ่งเล็ง วัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ว่าสิ่งใดเป็นของผู้อื่น สิ่งนั้นจงเป็นของเราดังนี้ สอง เป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจ อันไม่ประทุษร้ายว่า สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีทุกข์ มีสุขบริหารตนอยู่เถิด ดังนี้เป็นต้น สาม เป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีทัศนะไม่วิปริตว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยันที่บูชาแล้วมีผล การบูชาที่บูชาแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมี โลกอื่นมี มารดาบิดามี โอปปาติกะสัตว์มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้ว ปฏิบัติแล้วโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาโดยชอบเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มีดังนี้ จุนทะอย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางใจสามอย่าง จุนทะเหล่านี้แล เรียกว่ากุศลกรรมบถสิบ จุนทะบุคคลประกอบด้วยกุศลกรรมบถสิบเหล่านี้ ลุกจากที่นอนตามเวลาแห่งตนแล้ว แม้จะลูบแผ่นดินก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ลูบแผ่นดินก็เป็นคนสะอาด แม้จะจับโคมัยสดก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่จับโคมัยสดก็เป็นคนสะอาด แม้จะจับหญ้าเขียวก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่จับหญ้าเขียวก็เป็นคนสะอาด แม้จะบำเรอไฟก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่บำเรอไฟก็เป็นคนสะอาด แม้จะไหว้พระอาทิตย์ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ไหว้พระอาทิตย์ก็เป็นคนสะอาด แม้จะลงน้ำในเวลาเย็นเป็นครั้งที่สามก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ลงน้ำในเวลาเย็นเป็นครั้งที่สามก็เป็นคนสะอาด ข้อนั้นเพราะเหตุไร จุนทะเพราะเหตุว่ากุศลกรรมบถสิบประการเหล่านี้เป็นตัวความสะอาด และเป็นเครื่องกระทำความสะอาด จุนทะอันหนึ่ง เพราะมีการประกอบด้วยกุศลกรรมบถทั้งสิบประการเหล่านี้เป็นเหตุ พวกเทพจึงปรากฏ หรือสุคติใดๆแม้อื่นอีกย่อมมี นี่คือกุศลกรรมบถสิบนะครับก็เป็นการทำกายทำวาจาและทำใจให้สะอาดแต่ถ้าทำตรงกันข้ามนะครับก็จะเป็นอกุศลกรรมบถสิบกายวาจาใจไม่สะอาดนั่นเองนะครับดังนั้นการที่ทำกายวาจาและใจไม่สะอาดนั้นก็ย่อมจะได้รับวิบากกรรมตามมาด้วยอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสในเรื่องผลของการไม่มีศีลนะครับซึ่งท่านได้ตรัสเอาไว้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายปาณาติบาตที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งปาณาติบาตของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวง คือวิบากที่เป็นไปเพื่อมีอายุสั้น ภิกษุทั้งหลายอทินนาทานที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งอทินนาทานของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวง คือวิบากที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ ภิกษุทั้งหลายกาเมสุมิจฉาจารที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งกาเมสุมิจฉาจารของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อก่อเวรด้วยศัตรู ภิกษุทั้งหลายมุสาวาทที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งมุสาวาทของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวง คือวิบากที่เป็นไปเพื่อการถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง ภิกษุทั้งหลายปิสุนาวาทคำยุยงให้แตกกันที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งปิสุนาวาทของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวง คือวิบากที่เป็นไปเพื่อการแตกจากมิตร ภิกษุทั้งหลายผรุสวาทคำหยาบที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งผรุสวาทของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวง คือวิบากที่เป็นไปเพื่อการได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจ ภิกษุทั้งหลายสัมผัปปลาปวาสคำเพ้อเจ้อที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งสัมผัปปลาปวาสของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อวาจาที่ไม่มีใครเชื่อถือ ภิกษุทั้งหลายการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งการดื่มน้ำเมาของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อความเป็นบ้า นี่ก็คือผลของการที่ไม่มีศีลนั่นเองนะครับถ้าทำมากทำให้เจริญแล้วนะครับก็ย่อมจะนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ ส่วนกรรมที่ทำให้ได้รับผลเป็นความไม่ตกต่ำนะครับพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสเอาไว้เช่นเดียวกัน ดังที่ท่านตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายแต่ชาติที่แล้วมาแต่อดีตตถาคตได้เคยเจริญเมตตาภาวนาตลอดเจ็ดปี จึงไม่เคยมาบังเกิดในโลกมนุษย์นี้ตลอดเจ็ดสังวัตกัปและวิวัตกัปในระหว่างการอันเป็นสังวัตกัปนั้น เราได้บังเกิดในอาภัสรพรหม ในระหว่างการอันเป็นวิวัตกัปนั้น เราก็ได้อยู่พรหมวิมานอันว่างเปล่าแล้ว ภิกษุทั้งหลายในกัปนั้น เราได้เคยเป็นพรหมได้เคยเป็นมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครครอบงำได้เป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาดเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ภิกษุทั้งหลายเราได้เคยเป็นสักกะ ผู้เป็นจอมแห่งเทวดานับได้สามสิบหกครั้ง เราได้เคยเป็นราชาจักรพรรดิผู้ประกอบด้วยธรรมเป็นพระราชาโดยธรรมมีแว่นแคว้นจรดมหาสมุทรทั้งสี่เป็นที่สุด เป็นผู้ชนะแล้วอย่างดีมีชนบทอันบริบูรณ์ประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการ นับด้วยร้อยร้อยครั้ง ทำไมจะต้องกล่าวถึงความเป็นราชาธรรมดาด้วย ภิกษุทั้งหลายความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ผลวิบากแห่งกรรมอะไรของเราเนาะที่ทำให้เราเป็นผู้มีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ในครั้งนั้น ภิกษุทั้งหลายความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ผลวิบากแห่งกรรมสามอย่างนี้แล ที่ทำให้เรามีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ วิบากแห่งกรรมสามอย่างในครั้งนั้นคือ หนึ่ง ผลวิบากแห่งทานการให้ สอง ผลวิบากแห่งธรรมะการบีบบังคับใจ และสาม ผลวิบากแห่งสัญญมะการสำรวมระวังดังนี้